ลุยต่อครับยกที่สามนะครับ ยกที่สามเพชรไทยแลนด์มุมแดงครับเพชรแสนแสบมุมน้ำเงิน ขึ้นมายกนี้น้ำเงินต่อห้าสี่นะครับยกที่แล้วแดงก็มีโดนโดนขาเหมือนกันเลยครับ เน้นขาอีกแล้วครับเพชรแสนแสบ ยกที่สามครับเตะซ้ายเจอขวาโต้คืนเอาซ้ายครับพยายามขึ้นบนแล้วครับแข้งซ้ายหน้าของเพชรไทยแลนด์ แข้งขวาเตะเจาะล่างมาเพชรแสนแสบเพชรไทยแลนด์โต้คืนด้วยแข้งขวาครับโดนเจาะล่างอีกแล้วครับโดนเจาะล่างอีกแล้วครับ โอ้เริ่มสะดุ้งหรือเปล่าครับช่วงล่างของเพชรไทยแลนด์นะครับ ดูเหมือนเริ่มสะดุ้งเริ่มเจ็บเหมือนกันนะครับช่วงล่างของเพชรไทยแลนด์ เห็นท่าอยู่นอกไม่ดีครับแม่ดูวงในดีกว่าครับดูวงในดีกว่าครับ เจาะล่างของเพชรแสนแสบมุมน้ำเงินดูว่าจะเป็นผลแล้วครับเตะเจาะไปที่เดิมครับ ต้องดึงหลบแล้วครับต้องดึงหลบแล้วโต้คืนด้วยขวายาวๆครับ หมัดขวาคืนมาครับจังหวะในต่อใน พยายามมาปั้นรัดฟัดตีที่วงในแล้วนะครับเพชรไทยแลนด์ เพชรแสนแสบเล็งขาอีกหรือเปล่าครับเพชรไทยแลนด์ถีบไว้ก่อน ขวาเตะเจาะล่างไป หมัดซ้ายครับเพชรแสนแสบ เพชรไทยแลนด์แทง เสียบเข้าไปครับเจอศอกของเพชรแสนแสบ อ่าแล้วก็เพชรไทยแลนด์เททิ้งลงไปครับ ราคานี่ยังอยู่ที่น้ำเงินนะครับ น้ำเงินสามหนึ่งครับ ช่วงปลายปลายยกที่สามครับห้าสองสามรองครับ พยายามบิด โดนนอกอยู่นอกโดนขานะครับเพชรไทยแลนด์ครับ พยายามมาเล่นวงใน พยายามแทงพยายามใช้หลักเหลี่ยมความเก๋าแล้วครับวงในครับถีบไว้ก่อนครับ เดินเข้ามา พยายามมีศอกนำมาก่อนนะครับเพชรแสนแสบครับ ในก็พยายามมีขวางสู้แทงสู้ครับเพชรแสนแสบขวาเตะเจาะล่างไปครับ หมดยกครับหมดยกที่สามนะครับหมดยกที่สามนะครับ หมดยกที่สามครับ หมดยกสามนี่ราคาอยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับ สามต่อสี่รองนะครับ หมดยกสามครับ ก่อนหมดยกน้ำเงินสามต่อสี่รองครับ